ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา เปลี่ยน Air Filter ของ Honda Click นะครับ หนึ่งหกศูนย์ ไอ นะครับ Air Filter ที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นของ Dynatec นะครับ ของไทยทำนะครับอันนี้ของไทยทำ ก็เป็นกรองผ้านะครับ เขาเคลมมาว่ามันมีการโฟลว์ของอากาศได้ดีกว่านะครับ อัตราเร่งอะไรก็จะดีกว่านะครับเดี๋ยว เราลองมาเปลี่ยนกันเลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ก็แกะถุงออกมานะครับก็จะเป็น ของเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับเขาจะใช้ เป็น ผ้าสีฟ้านะครับเป็นเส้นใยสีฟ้านะครับ ก็ลักษณะก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ อากาศโฟล์ก็น่าจะดีนะครับ หน้าตาก็คล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับอีกนิดนึงนะครับพอดี กรองผ้าเนี่ยมันจะมี ขั้นตอนนิดนึงก็คือว่า จะใส่แบบธรรมดาก็ได้นะครับแห้งๆก็ได้นะครับกรองมันก็จะดักฝุ่นได้ประมาณหนึ่งแต่ กรองผ้าโดยทั่วไปเนี่ยรถยนต์หรือว่ารถ เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกรองผ้าแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำยาเคลือบด้วย นะครับมันจะช่วยดักฝุ่นดักอะไรที่มันเป็นอนุภาพเล็กกว่าที่ว่า ผ้ามันจะผ่านเล็ดลอดไปได้นะครับ ก็ผมใช้ ของ เค เอ็น เอ็น แล้วกันนะครับที่ผมใช้กับรถยนต์อยู่นะครับ ก็มันจะเป็นสเปรย์เคลือบนะครับมันหนึ่งนะครับข้อดีก็คือว่าช่วยดักฝุ่น ละอองที่มันละเอียดได้มากกว่าได้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ สองก็คือว่าช่วยรักษาหรือยืดอายุการใช้งานของผ้านี้ให้ยาวนานขึ้นนะครับ ก็ฉีดไปเวลาฉีดนะครับเราจะฉีดไปด้าน ด้านทางเข้านะครับทางเข้าของอากาศก็คือ ด้านนี้นะครับ ด้านหลังไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นนะครับด้านหลังนี้มันจะเข้าเครื่องแล้วเข้าคาบูแล้ว เข้าหัวฉีดไปแล้วเข้าห้องเผาไหม้แล้วนะครับ ก็ฉีดไม่ไม่มากนะครับ มันจะสีมันจะต่างกันนะมันจะเป็นสีแดงนะครับก็ฉีดประมาณนี้ ครับแค่นี้เองครับ ก็รอให้มันซึมเข้าไป มันก็จะเคลือบ ผิวของผ้านะครับเนื้อผ้า ช่วยรักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะครับ ส่วน ถ้าเป็นกรองผ้าทั่วไปนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลก็ ถอดออกมาล้างสักทีนะครับล้างก็ล้างกับพวกน้ำสไลด์ผสมน้ำนะครับอ่อนๆไม่ต้องเยอะมากมันก็ออกแล้วครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เอามาล้างถอดล้างได้ง่ายนะครับ เขาเคลมไว้ว่าประมาณ หนึ่งแสน กิโลนะครับรถมอเตอร์ไซค์คงไม่ถึงนะครับ ก็เราก็ใช้ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ครับก็น็อตถอดกรองนะครับ ก็มีทั้งหมดแปดตัวนะครับ รอบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ แค่ถอดกรองตัวนี้แปดตัวแล้วก็ สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไร กั้นเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ครับก็ถอดฝาครอบกรองออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้น็อต ทั้งหมดนะครับ มีแปดตัวนะครับ ก็ ดูสภาพกรองอากาศที่เป็นกระดาษนะครับ ของติดรถมานะครับ อันนี้ของผมประมาณ เจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับ ใช้ไปแล้วนะครับ ก็สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้วิ่งทางฝุ่นอะไรมากนะครับ ก็จะมีน็อตอีกประมาณสามตัวนะครับ ที่ยึดตัวกรองอากาศอยู่นะครับ ก็เป็นใช้ไขควงได้หมดเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลย ครับก็ สภาพหน้าตาหลังติดตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่พอดีนะครับอ๋อตัวนี้นะครับก็ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ เนี่ย สามารถใส่ได้กับใช้ได้กับกรองอากาศของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ เหมือนกันนะครับ มัน รูปทรงหรือว่า ล็อกอะไรมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ใส่กันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ฝาครอบเข้าไปนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าทำไมรูตรงนี้เขาทำไว้ทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ เข้าใจแล้วครับ เขาเอาไว้ถอดกรองนี่แหละครับ ให้แย่ไขควงเข้าไปได้ครับ อ่า ก็ ลืมปิดมันด้วย นี่ครับ อ่า โอเค ตรงที่พักเท้านะครับ พักเท้าหลังนะครับ เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขับขี่ดูนะครับ ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงนะครับ